สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสารพัด Channel อยู่ที่ถนนสายสี่ตัดใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับเมนูอะไรถูกแล้วอร่อย ร้านข้างถนนแต่รสชาติอินเตอร์นะครับ ตามไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม
เอาข้าวเหนียวไหมครับ
หมูย่างร้านนี้อร่อยไหมพี่ สุดยอด แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บรส <laughs>
อันนั้นสี่ เก็บเก็บเก็บ
ใช่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
เป็นยังไงครับขายหมูปิ้งช่วงนี้
ช่วงนี้นะครับเรื่อยๆครับ
ก็พอได้อยู่ดีนะ
ครับผม
ยอดตกบ่
ต่อโต๊ะครับผม
ตกอยู่เนาะมันกระทบเนาะโลกอันนี้นะ
ครับผม
อืมขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เอ่อสองปีครับ
สองปีแล้ว
ครับผม
รวยแล้ว
ยังยังยังโควิดมาก่อน
<laughs> ไอ้คนบ้านไหนเนี่ย
โคราชครับผม
อ๋อโคราชบ้านเอง ครับ เอาย่างทั้งหมูทั้งไก่มาเนี่ย
ครับผม
เออ มือนึงจักไม่เนี่ย
เออประมาณพันไม้
พันไหม
ครับผม
คือว่ารวมทั้งหมูทั้ง
ครับผมรวมรวมทั้งหมูทั้งไก่
ไก่ แกอยู่อำเภออะไรนี่โคราชเนี่ย
อำเภอคอนบุรีครับผม
อ๋อคอนบุรี ฉันอยู่บ้านค่ายชัยภูมิเนี่ย
ไม่ละห้าครับ ครับผม ห้าบาทขึ้นมา
หาบาททุกไม่เลยมันบ่
ครับผม
เออ
ห้าบาทหมดเหลือแต่สิบบาท ห้าหกสิบ สิบห้าครับ ครับ พี่กันเหนียวปะ เอาข้าวเหนียวไหมครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ฝากร้านพี่เล็ก คอหมูย่างไก่ย่างตับย่าง ทุกอย่างนะครับ ห้าบาทนะครับท่านผู้ชมเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า ถึงแล้วแต่จะหมดนะครับผมหมดเร็วก็เก็บเร็วนะครับ ขายทุกวันหรือเปล่าพี่
ก็วันอาทิตย์ครับ
ขายทุกวันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับ มีโอกาสนะครับอยู่ละแวกนี้แถวนี้นะครับลองมาชิมลองมาอุดหนุนพี่เล็กคอหมูย่างไม้ละห้าบาทได้นะครับมีทั้งหมูมีทั้งไก่มีทั้งกึนมีทั้งตับมีทั้งตูด โอ้ย มีหลายๆอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม สายสี่ตัดใหม่นะครับก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ พี่พี่ขายหมดวันเท่าไหร่นะวันกี่ไม้นะพันไม้
ครับผม
โอ้สุดยอดมากๆเลยครับ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าขายดีตอนนี้คือ ย่างแบบ เร็วมากนะครับ ลูกค้าจะเยอะช่วงไหนเนี่ย
ช่วงประมาณเอ่อเจ็ดโมงถึงแปดโมงเก้าโมงครับ
อ๋อ
เจ็ดโมงครึ่งขึ้นไป
อ๋อเจ็ดโมงเจ็ดโมงขึ้นครึ่งขึ้นไป
ใช่ครับ
ลูกค้าก็จะเยอะ
ครับผม
ไปถึงเก้าโมง
ครับผม
หมดแล้วก็คือจบเลยวันหนึ่ง
ใช่ครับ
ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ขายอยู่นี่มาสองปี เมื่อก่อนทำอะไรมาเนี่ยพี่
ทำงานโรงงานครับผม
ทำงานโรงงาน
ครับ
โอ้โหย่างไม่ทันเลยนะครับ
แล้วเดินแล้วก็จุดทุกวันเช้า
ครับท่านผู้ชมครับหมูปิ้งห้าบาทร้านพี่เล็กสายสี่ตัดใหม่นะครับเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผมท่านผู้ชมครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับแวะมาชิมนะครับแวะมาอุดหนุนพี่เล็ก ด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ